สวัสดีครับ FC ไม่เหมือนทุกท่านนะครับ เมื่อวานนะครับใครได้โชคจากแม่หนึ่งบ้างครับ เมื่อวานนะครับแม่หนึ่งให้แนวทางไว้นะครับ ฟัน 7 รอง 6 นะครับ ตัวเจาะจะมี 32 37 95 96 86 แล้วก็ 60 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ เข้าตัวฟันรูด 7 นะครับ ส่วนฮานอยปกติ0นะครับ ฮานอย VP นะครับ เข้าตัวเจาะ 96 นะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ FC ไม่เหมือนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ไปรับชมแนวทางในวิดีโอเลยนะครับ